เราก็จะมีวันพิเศษวันหนึ่งที่พิจารณาร่างกฎหมายของประชาชนเลย
ค่ะ คราวนี้ เมื่อกี้อาจารย์ผุสดีพูดถึงปัญหานี้ว่าในร่างของอาจารย์ใช้คำว่าคำนึงถึงใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะไม่มีหลักประกันว่าประธานสภาจะเอาเข้าคิวเข้าวาระเมื่อไหร่ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่ามันมีกระบวนการตรงนี้
อ๋อไม่ ใช่จริงๆแล้วประธานสภาเนี่ยถ้าเผื่อทุกอย่างครบสมบูรณ์เนี่ยนะคะเช่น
ครับ
ค่ะ
ตามเงื่อนไข1คนที่มาเซ็นชื่อครบนะคะ 10,000
อืม
ครับ
คน2
ค่ะ
คนที่มาเซ็นนั้นมีเอกสารเรียบร้อยอันที่3คือคนที่มาเซ็นชื่อเนี่ยเห็นด้วยใช่ไหมกับการร่างฉบับนี้เพราะว่ามันมีขั้นตอนอาจารย์ตอนที่เวลาส่งรายชื่อเหล่านี้
ค่ะ อือฮึ
ครับ
นะคะส่งไปยังท้องที่เ
ค่ะ
ครับมีการตรวจสอบ
พื่อให้คนตัวตนที่คิดว่าตัวตนไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเนี่ยไปเอาชื่อออกซึ่งก็มีปรากฏการณ์ที่เอาชื่อออกเช่น200-300 คนอะไรประเภทอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับซึ่งอันนั้นเราก็กำหนดระยะเวลาเอาไว้ด้วยเพื่อให้
ซึ่งก็ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง
อืม
รวดเร็ว
ทำค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าถ้าเผื่อทำอย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยประธานสภาคงไม่มีทางเลือกค่ะคงบรรจุเข้าวาระแต่การบรรจุเข้าวาระนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นหลักประกันว่ามันจะได้รับการพิจารณาเมื่อไหร่ดิฉันถึงกำลังพยายามจะโยงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องเข้าใจกันอย่างนี้มั้งคะเรนไม่ใช่เป็น
อืม
นักวิชาการนะแต่ว่านักปฏิบัติที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
รัฐบาลไหนก็แล้วแต่ต้องยอมรับกันเลยนะคะว่าเขาจะลุกขึ้นใช้อำนาจในการบริหารกิจการในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาต้องมีกฎหมายรองรับถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นลำดับความสำคัญนะคะก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลตัดสินใจว่าวันนี้เช่นเขากำลังจะเดินหน้าเช่นเรื่องมาบตาพุธซึ่งยังไม่มีกฎหมายอันนี้ต้องรีบแซงเลยอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นต้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะไม่ได้ใส่ใจปัญหาของประชาชนก็มีอยู่นั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมใดๆเช่นจะเป็นเรื่องธนาคารชุมชนอะไรก็ดีเนี่ยนะคะถ้าคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับประชาชนและช่วยแก้ปัญหาเขาก็เดินหน้าเหมือนกัน
ครับ
แต่มันก็เท่ากับว่าก็ต้องรอรัฐบาลเป็นผู้ประเมินใช่ไหมคะ
อย่างนี้ เอาแน่นอนค่ะแน่นอน
คือจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายที่เสนอเข้าสภาไม่ว่าจะโดยสมาชิกรัฐสภาเอง
แน่นอน แน่นอน สสก็ตาม
ค่ะ
ก็ตามหรือว่าโดยรัฐบาลเองก็ต้องรอครับเพราะว่า
ต้องรอหมด อะค่ะ
ในการบริหารประเทศเนี่ยรัฐบาลเขามีความจำเป็น
ใช่
ต้องให้
เร่งด่วน
ใช
เอกสิทธิ์เขาใช่ไหมคะ
่แน่นอน
มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้กฎหมายไหนเขา
แน่นอน
อืม
ก็ต้องผลิตกฎหมายนั้นออกมาเร็วที่สุดก่อน
ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับ
คราวนี้ขอถามคุณปิยนันท์กฎหมายที่คุณปิยนันท์ยกตัวอย่างเนี่ยเข้าไปตั้งแต่ปี 2551 ใช่ไหมคะ
อันที่จริงเรามีความพยายามหลายรัฐบาลนะคะไปทั้งสส
อ่า
ฝากรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้าน
ไม่เอาเข้าชื่อล่าสุดเนี่ยค่ะ
แต่ทีนี้เรา อย่างที่อาจารย์ผุษดีบอกว่ารัฐบาลต้องจัดลำดับความสำคัญทีนี้เราก็เห็นว่า ปัญหาเราก็สำคัญเป็นความทุกข์ร้อนแต่ทำไมเราเห็นกฎหมายอื่นแซงหน้าเราอยู่เรื่อยๆ
ก็ ไม่คุณปิยนันท์อย่างนี้เนี่ยคะถึงได้บอกไงคะว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันซะก่อนว่ารัฐบาลเนี่ยเราต้องยอมรับนะคะรัฐบาลก็ต้องมาจากประชาชนถูกไหมคะในแง่ของการใครจะบอกว่าปล้นเปลื้อนอำนาจไม่ใช่แต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาโดยระบบมันเลือกอย่างนี้
ค่ะ
มาจากประชาชนแต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าประชาชนไม่ค่อยใช้ประโยชน์จากสส เราพยายามเข้าหาสส
อืม
แต่เมื่อเรามีปัญหาเป็นข่าวอย่างปัญหาความขัดแย้งระหว่างหมอฟ้องคนไข้ฟ้องหมอเนี่ยสสก็เห็นแต่สสไม่เคยเรียก
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเนี่ยไปพบเลยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
อาจารย์คืออย่างนี้ขอต่อให้จบค่ะอาจารย์
เดี๋ยวคุณ
อาจจะแยก
คือ
ต
เดี๋ยวต้องแยกปัระเด็นใช่
วปัญหากับกฎหมาย
ไม่ใช่คือ
ต้อง
นิดนึง
เราอยากใช้
แยกประเด็นค่ะแยกประเด็น
ประโยชน์สสอยากให้สสเรียกเราไปพบ
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
คุณอุ้ยหยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฟังกันก่อนนะคะว่า
ถูกไหมฮะ ค่ะ
ต้องแยกเป็นสองประเด็นปัญหา ปัญหาที่เป็นปัญหาจริงๆนั่นส่วนหนึ่งแต่ที่พูดตะกี้นะว่าไม่ค่อยเรียกใช้ในเรื่องของการไปทำนิติบัญญัติคือให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าผุสดีเป็นสสในเขตคุณอุ้ยนะคะหน้าที่ก็คือว่าในทุกๆสัปดาห์ที่กลับไปบ้านเนี่ยก็จะต้องไปพูดคุยเปิดเวทีเลยเพื่อจะเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกฎหมายอะไรบ้างเอ้ยคุณอุ้ยบอกไม่เห็นจะเข้าท่าเลยไม่เห็นจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเลยมีไหมกฎหมายอย่างนี้ที่ต้องไปเกี่ยวมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นสสเองควรจะต้องมีการสิ่งที่ฉันคิดว่ามันขาดมากเลยนะอาจารย์ก็คือการสื่อสารระหว่างกัน
ค่ะ
ให้เข้าใจโครงสร้างของทั้งระบบราชการโครงสร้างของภาคประชาชนวันนี้เนี่ยที่ค่อยๆดีขึ้นเนี่ยก็คือว่ารัฐธรรมนูญเอื้อให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนเกิดขึ้นแต่ประเด็นก็คือว่าเราจะสร้างกลไกอย่างไรถึงจะทำให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนอาจารย์นันทวัฒน์กำลังพูดถึงเรื่องของการเขียนกฎหมายเนี่ยว่ามันจะต้องมีอะไรไหมเช่นองค์กรปฏิรูปทางกฎหมายเพื่อจะไปช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอนิดนึงค่ะ
นะคะ
อ้าว
อย่างกฎหมายของเรารอเข้า
ค่ะ
สภานิติบัญญัติ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย เราไม่รู้จะตามเรื่องกับใครเราอยากให้มีกระบวนการส่งข่าวสารถึงเราว่าเรื่องของคุณอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วก็เรียกเราไปบรีฟก่อนเข้าไปเป็นกรรมาธิการว่าต้องเตรียมตัวยังไงเราต้องทำการบ้านยังไงเราอยากในให้
อืม ค่ะ อืม
เล่าให้ฟังเลย
เห็นเป็นรูป
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ธรรม
เดี๋ยวแป๊บเดียวได้ไหมคะพอดีเวลาของเราอาจจะ
ฝากอาจารย์ด้วยนะครับ
ถึงได้บอกว่าความจริงกฎหมายเยอะมันก็ไม่ไหวเหมือน
จำกัดแต่ว่าในตัวร่างกฎหมาย
ครับครับ
กันนะคะ
ตัวร่างกฎหมายแต่ละตัวเป็นไปได้ว่าบางครั้งอาจจะได้หยิบยกขึ้นมาถกกันในรายละเอียดถกเถียงกันนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะพ่อกำนันสรุปตอนจบเป็นประโยคที่น่าสนใจมากค่ะเพราะว่ากฎหมายนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวจำเป็นถึงที่สุดก็ได้มันเป็นกระบวนการที่อาจจะนอกกฎหมายในความหมายที่ไม่มีกฎหมายมารองรับแต่ขอให้ชุมชนและคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการจัดการของเขาเองและถ้าจะออกกฎหมายไม่ว่าโดยการเข้าชื่อหมื่นชื่อหรือโดยการที่ กฎหมายอื่นๆที่สภาออกหัวใจสำคัญก็คือว่าทำอย่างไรประชาชนจะมีส่วนร่วมตลอดทั้งกระบวนการซึ่งอันนี้อาจจะเป็นหลักประกันที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวกฎหมายเข้าชื่อแต่อย่างไรก็ตามกฎหมายเข้าชื่อที่กำลังร่างอยู่นะคะกำลังรอหมื่นชื่อเพื่อได้ทดลองเสนอตัวตนของมันต่อสภาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็ติดต่อขอร่วมลงชื่อในกฎหมายชื่อนี้นะคะหมื่นชื่อหรือท่านอาจารย์ผุษดีอาจจะช่วยไปนำเสนอในฐานะของสภาอีกแรงหนึ่งอันนี้ก็เป็น2ช่องที่อยู่ไปด้วยกันได้ส่วนประชาชนภายนอกของเรานะคะจะผลักดันหรือจะเข้าร่วมหรือจะวิจารณ์ในเวทีและฟังความคิดเห็นซึ่งคงจะมีอีกเวลาสภารับหลักการเรื่องนี้ก็ค่อยว่ากันไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณต่อแขกรับเชิญทุกท่านนะคะ